โรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุก็คือโรคความผิดปกติทางอารมณ์นะคะ ก็หมายถึงอารมณ์เศร้าหรือว่าอารมณ์เบื่อ ภาวะอารมณ์เนี่ยก็ยังส่งผลต่อพฤติกรรม และก็ความคิดร้องไห้ง่าย ทุกข์ใจ หรือว่าเป็นอารมณ์เบื่อหน่าย ไม่อยากทำอะไร การมองตัวเองแบบไร้ค่า ไม่มีคุณค่า มองตัวเองในแง่ลบ อยากตาย หรือว่ามีการทำร้ายตัวเองนะคะ ซึ่งก็พบได้ในผู้สูงอายุมากพอสมควรนะคะ ต้องบอกว่าโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุนะคะ เป็นภาวะที่พบบ่อยนะคะ ในบางกลุ่มประชากรนะคะ ที่ถือว่ามีความเสี่ยงมากขึ้น เช่น ในผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านพักคนชรา ผู้สูงอายุที่มีโรคทางกายเรื้อรัง หรือโรคประจำตัวเกี่ยวกับหลอดเลือดนะคะ เช่นหลอดเลือดสมองเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงมากกว่า โรคประจำตัวทางกายที่มีการอักเสบนะคะ เช่น ภูมิคุ้มกันบกพร่อง SLE นะคะ หรือว่าพาร์กินสันนะคะ ก็ถือได้ว่าจะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคซึมเศร้านะคะ หรือว่าปัจจัยทางด้านสังคมนะคะ เช่น เจอการเปลี่ยนแปลงของบทบาทและหน้าที่อย่างชัดเจน เช่น ในวัยเกษียณบางคนก็ไม่พร้อมที่จะ ต้องมาอยู่บ้านนะคะ ไม่ทำงานแล้ว เรื่องของการที่อยู่คนเดียวโดดเดี่ยว ไม่ค่อยได้ปฏิสัมพันธ์กับใคร หรือผู้สูงอายุที่สูงอายุมาก เช่นมากกว่า 85 ปีขึ้นไป อันนี้ก็จะพบโรคซึมเศร้าได้บ่อยขึ้นค่ะ อาการที่เป็นข้อสังเกตนะคะที่นำไปสู่การวินิจฉัยโรคซึมเศร้านะคะในผู้สูงอายุจะสังเกตได้ว่าเรื่องของอารมณ์อะค่ะผู้สูงอายุนะคะหลายๆคนก็ไม่ได้ถนัดที่จะบอกว่าตัวเองเนี่ยมีอารมณ์ยังไงแต่อาจจะเป็นการแสดงออกอย่างอื่นแทนนะคะเช่นอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปแง่มุมอื่นที่เขาไม่เคยเป็นนะคะเช่นหงุดหงิดง่ายน้อยใจง่ายนะคะหรือว่ามีความวิตกกังวลสูงขึ้นอย่างมากนะคะไม่ว่าจะเป็นความวิตกกังวลต่อตัวเองต่อโรคของตัวเองอันนี้ก็อาจจะเป็นอารมณ์ที่แสดงออกมาในอีกแบบหนึ่งนะคะหรือว่าบางคนก็จะมีอาการทางด้านร่างกายนะคะที่แสดงออกมามากขึ้นในช่วงที่เขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะคะเช่นอาหารไม่ย่อยปวดท้องนะคะขับถ่ายไม่เหมือนเดิมเรื่องการนอนที่มีปัญหามากกว่าเดิมบางคนจะเป็นลักษณะนิ่งเฉย เงียบลงไม่พูดไม่จากับใครอย่างเงี้ยค่ะ ในอาการทั้งหมดเนี่ยทุกคนก็อาจจะไม่ได้เป็นทั้งหมดทุกอาการนะคะคืออาการที่พูดมาเนี่ยก็ควรจะเป็นติดต่อกันนะคะอย่างน้อย2สัปดาห์แล้วก็มีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันด้วยค่ะ เรื่องของการรักษาโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุนะคะ แรกก็คือเรื่องของการรับประทานยานะคะ ซึ่งยาในที่นี้ก็หมายถึงยาต้านเศร้านะคะ ถ้าได้รับการพิจารณาแล้วว่าควรได้เริ่มรับยาต้านเศร้านะคะ ผู้สูงวัยหรือว่าญาตินะคะ ควรที่จะแจ้งคุณหมอนะคะว่ามียาโรคประจำตัวอื่นๆอะไรอีกบ้าง โดยที่ไม่ได้อยู่ในระบบของโรงพยาบาล ยาเนี่ยมันอาจจะทำปฏิกิริยากัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ประสงค์ที่จะให้เกิดขึ้น ยาต้านเศร้าในผู้สูงอายุเนี่ยค่ะ อาจจะใช้เวลาในการออกฤทธิ์หรือว่าช่วยผู้สูงอายุเนี่ยช้ากว่าคนในวัยอื่นๆนะคะ อาจจะมากกว่า 1 เดือน แล้วก็ส่วนที่2ค่ะก็คือเรื่องของการปรับพฤติกรรม ปรับความคิด แล้วก็เสริมเรื่องของกิจกรรม อาจจะทำโดยจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยานะคะ ก็อาจจะเป็นกิจกรรมที่ผ่อนคลายทำให้อารมณ์ค่อยๆดีขึ้น แล้วก็จะแฝงไปด้วยการที่ได้รวมกลุ่ม หรือว่าได้ปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น บางรายที่มีภาวะทางกายเรื้อรัง หรือว่ายังรักษาควบคุมได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณาให้ยาหรือว่ามีการรักษาที่สามารถสงบอาการของโรคทางกายได้ด้วย ซึ่งจะส่งผลดีต่อโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุ ผู้ที่อยู่ใกล้ผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าในครอบครัวมีผู้สูงอายุนะคะ ก็ต้องเริ่มจากการสังเกตนะคะ แล้วก็ตระหนักถึงภาวะนี้ค่ะ จะได้นำไปสู่การวินิจฉัยแล้วก็การรักษาต่อไปค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพ อย่าลืมมาพบหมอกันนะคะ